สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะขอนำเสนอ การติดตั้ง Home-Assistant ตัวเต็มบน Synology Virtual Machine ครับ เนื่องจากว่าการติดตั้ง Home-Assistant ตัวเต็มบน Synology Docker ซึ่งตอนนี้ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ผมจึงขอนำเสนอการติดตั้ง Home-Assistant ตัวเต็มบน Synology Virtual Machine แทนครับ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ Home-Assistant ได้เต็มประสิทธิภาพทุกอย่างครับ มาทำการติดตั้งกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้ท่านทำการติดตั้ง Synology Virtual Machine จาก Package Center ก่อนนะครับ เมื่อเปิด Package Center มาแล้วนะครับ ก็ทำการติดตั้ง Virtual Machine Manager Package ได้เลยครับ ตัวนี้คือแพ็กเกจ Virtual Machine Manager ที่เราได้ทำการติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านทำการเปิด Virtual Machine Manager ขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วกดทำการ Setup Virtual Machine ตามลำดับต่อไปครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ให้ท่านทำการคลิกเลือก Volume ในการติดตั้ง Virtual Machine ครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้นะครับ แสดงว่าท่านติดตั้ง Virtual Machine เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มตกลงและก็เสร็จสิ้นครับ ท่านก็จะได้ Virtual Machine เข้ามาหนึ่ง Host ครับ ต่อไปให้ท่านไปทำการดาวน์โหลด Home Assistant Image จากเว็บ homeassistant dot io ครับ เลือกตรงปุ่ม Installation นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาที่ Windows นะครับ ให้ท่านทำการดาวน์โหลด Image ตรงที่เขียนว่า vmware Workstation นะครับ เมื่อทำการดาวน์โหลด Image เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการแตกไฟล์ไว้เลยครับ นี่คือไฟล์ Image ของ Home-Assistant ที่เป็น Virtual Machine ครับ ที่ Synology nas ของท่านนะครับ ให้ท่านทำการเปิดไฟล์ Station ขึ้นมานะครับ ทำการเปิดโฟลเดอร์ใดโฟลเดอร์หนึ่งขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วทำการลาก Image ของ Home-Assistant ไปเก็บไว้นะครับ หรือว่าทำการอัปโหลด Image ของ Home-Assistant ไปไว้ที่ Synology nas ของท่านนั่นเองครับ ที่ Virtual Machine Manager ของท่านนะครับทำการ Setup พื้นที่จัดเก็บข้อมูลก่อนนะครับ โดยกดตรงปุ่มเพิ่มนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ Setup ตามขั้นตอนต่อไปครับทำการเลือกค่าตาม Default ได้เลยครับ เสร็จแล้วกดปุ่มปรับใช้แล้วก็กดล้างได้เลยครับ เมื่อทำการ Setup เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะได้พื้นที่ Storage ของ Virtual Host ที่เราได้สร้างเมื่อกี้ครับ ต่อไปทำการเพิ่ม Image ของ Home-Assistant ขึ้นไปนะครับ โดยกดตรงปุ่มรูปภาพหรือว่า Image ครับ เลือกเป็น Image Disk ครับ แล้วกดปุ่มเพิ่มนะครับ กดปุ่มจาก Synology nas ครับ ทำการ browse ไปที่ Image ที่เราได้เก็บไว้ในโฟลเดอร์ใดๆครับ เสร็จแล้วกด Import เข้ามาครับ ตามด้วยปุ่มปรับใช้นะครับ เสร็จแล้วเลือกพื้นที่ Storage เก็บข้อมูลนะครับ เสร็จแล้วกดปรับใช้อีกครั้งหนึ่งครับ รอให้ Virtual Machine Manager ทำการสร้าง Image ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ต่อไปให้ท่านกดไปที่แท็บเครื่องเสมือนนะครับ ทำการสร้าง Home-Assistant Virtual Machine ครับ โดยกดที่ปุ่มสร้างนะครับ เสร็จแล้วกดตรงปุ่มนำเข้าครับ ทำการเลือกตรง choice นำเข้าจาก Image Disk ครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับ ทำการเลือก Image Disk ที่ปรากฏขึ้นมาครับ เสร็จแล้วกดปุ่มถัดไปครับ ตรงขั้นตอนนี้นะครับ ให้ท่านตั้งชื่อเครื่องเสมือนของท่านนะครับ ตามด้วยเลือกจำนวนของ ซี พี ยู และหน่วยความจำครับ ถ้าไม่อยากยุ่งยากก็ตั้งตามตัวอย่างได้เลยครับ ตอนนี้ให้ท่านทำการเลือกดิสเสมือนของ Home-Assistant ครับ ในส่วนของพื้นที่เก็บข้อมูลเราจะยังตั้งไม่ได้ในตอนนี้นะครับ ให้กดปุ่มถัดไปก่อนนะครับ ตอนนี้เป็นการเลือกเครือข่ายก็ไม่มีอะไรครับ กดปุ่มถัดไปครับ ส่วนขั้นตอนนี้นะครับ ให้ท่านทำการตั้งค่าตามตัวอย่างได้เลยครับ ของอุปกรณ์ ยู เอส บี นะครับ ให้ท่านทำการเลือกอุปกรณ์ ยู เอส บี ที่เชื่อมต่ออยู่ครับ หรือจะเอาไว้เลือกตอนหลังก็ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ให้ท่านทำการเลือก User ที่จะใช้งานครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็กดปรับใช้ได้เลยครับ ตอนนี้ก็รอ Virtual Machine Manager ทำการสร้างเครื่องเสมือนให้เราครับ เมื่อสร้างเสร็จแล้วก็สามารถกดแก้ไขอุปกรณ์ต่างๆได้ภายหลังครับ ตามตัวอย่างผมจะทำการเพิ่มพื้นที่เก็บข้อมูลจาก สามสิบสอง จิกเป็น หกสิบสี่ จิกครับ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่อง Home Assistant Virtual Machine ของเราได้เลยครับ หลังจากเราเปิดเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะดูการทำงานของเครื่องเสมือนของเราได้จากการกดปุ่มเชื่อมต่อครับ จาก Home Assistant Virtual Machine ของเราทำการบูตเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการเข้าใช้งาน Web ยู ไอ ของ Home Assistant ครับ ให้ท่านสังเกต ไอ พี address กลุ่มที่อยู่ข้างหน้านะครับ จะเป็น ไอ พี address ของ Home Assistant ของเราครับ ที่เราเตอร์ของท่านนะครับ ให้ท่านทำการ forward port แปดหนึ่งสองสาม มาที่ ไอ พี address ของ Home Assistant ของเราก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะทำการ forward port แปดหนึ่งสองสาม มาที่ ไอ พี address ตัวนี้นะครับ หลังจาก forward port เสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการ access เข้า Home Assistant จากหน้า Web ยู ไอ ได้เลยครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้ขึ้นมาครับ แสดงว่าท่านทำการ setup เครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็ทำการสร้าง Account แล้วก็เข้าใช้งาน Web ยู ไอ ของ Home Assistant ได้เลยครับ ตอนนี้ท่านได้ทำการ Setup Home Assistant Virtual Machine ได้เรียบร้อยแล้วครับ ซึ่ง Home Assistant ตัวนี้จะเป็นตัวที่สมบูรณ์เหมือนกับที่ลงใน Raspberry Pi ครับ โดยท่านสามารถเข้าใช้งาน Supervisor และก็ Supervisor Add-on Store ได้ปกติครับ ที่ Supervisor นะครับ ก็ไม่มีตัวหนังสือแดงๆ Error ปรากฏขึ้นมาเหมือนลงผ่าน Docker ครับ ต่อไปผมจะทดลองลง Add-on จาก Add-on Store ดูนะครับ จากทำการ Config Add-on เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกด Start ใช้งานได้ปกติครับ นี่คือหน้าตา ยู ไอ เบื้องต้นของ Home Assistant ที่ผมได้ทำการ setup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่คือ Add-on ทั้งหมดที่ผมได้ทำการลงไว้ครับ อันนี้คือหน้าตาของ Home Assistant ที่ผมได้ทำการ setup และใช้งานในทุกวันนี้ครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอในตอนนี้นะครับ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ